ลง
นับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรก ๆ ค่ะ ที่มีการจัดอีเวนต์รอบกาล่า เชิญสื่อมวลชนและก็เซเลบมาร่วมชมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เอ่อถ้าหนังผีเรื่องอื่นเนี่ยเขาจะพูดถึง
นะคะ ภาพยนตร์เรื่องหม่อมค่ะ เขาใช้โอกาสหลังหยุดยาวปีใหม่นำหนังเข้าโรงเอาใจคนไทย
แต่ว่าปีศาจหนังผีไทยเราไม่ค่อยที่จะ
ในช่วงที่หนังไทยเนี่ยกินใจคนในชาตินะคะ แม้ไม่รู้ว่าปีนี้ยังจะเป็นปีทองของหนังไทยอีกหรือเปล่า แต่ว่าผู้กำกับของเรื่องเผยว่าหนังเรื่องหม่อมมีพล็อตเรื่องที่ต่าง ให้กลิ่นอายความหลอนแบบปีศาจสไตล์ตะวันตก หวังจะดึงความสนใจจากคนดูหนังไทยกลุ่มใหม่ๆ ไปในโซนยุโรปค่ะ
ครับทุกคนครับ สิบหก ปีแห่งการรอคอยจะคุ้ม
ความความน่าสนใจและความแตกต่างผมว่าเราอย่างที่อย่างที่บอกแล้วครับมันเป็นหนังเกี่ยวกับปีศาจซึ่งเอ่อ หนังไทยเราไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยแตะประเด็นนี้กันเท่าไหร่เราพูดกันเรื่องปีส่วนใหญ่เราจะไปกันเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราพยายามที่จะคิดให้มันเป็นสากลนะครับ คือคือต้องเล่าต้องบอกก่อนว่าตอนที่เราทำคนทรงผีเนี่ย เราทำแบบไทยมากไทยๆเลยเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของพุทธ พุทธกับกับร่างทรงอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับแล้วปรากฏว่าในแง่ของธุรกิจอะครับในการในการที่จะออกไปสู่ ชาติอื่นอย่างเงี้ยบางทีเขาไม่อินกับความเป็นไทยเราเท่าไหร่นักเราก็เลยพยายามที่จะคิดว่าเรื่องที่สองของเราเราอยากจะไปให้มันเป็นแบบคิดแบบคิดแบบสากลเขาคิดอะไรเงี้ยเพื่อให้เพื่อให้มันจับกลุ่ม คนทั่วๆไปได้ง่ายๆอะครับทั่วโลกประมาณอย่างเงี้ยครับ
หนังเข้าโรงวันแรกไปเมื่อ สิบแปด มกราคมนะคะ เรื่องหม่อมค่ะ ก็เข้าฉายพร้อมกับลาว ส่วนกัมพูชาซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้วนะคะ เตรียมเข้าโรงในเดือนมีนาคมนี้ และอีกหนึ่งประเทศที่สนใจภาพยนตร์เรื่องนี้คือเวียดนามค่ะ
เรียนเชิญหม่อมถ่ายภาพก่อนนะครับเค้กมาแล้วครับหม่อมครับ
แต่ว่าทางผู้จัดต้องเปลี่ยนเนื้อเรื่องบางส่วนออก เพราะว่าอาจจะมีบางมุมอ่อนไหวก่อนจะส่งกองเซ็นเซอร์ภาพยนตร์ในเวียดนามพิจารณาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับถ่ายภาพพี่ๆสื่อมวลชนได้ภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับขยับกลับมาในส่วนของเรากันบ้างดีกว่า อย่างที่ทุกท่านได้รับทราบนะครับ